วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ไขอาการเสียของตู้เชื่อมนะครับ อาการที่มีคนแจ้งเข้ามาส่วนใหญ่แล้วก็คือ ไฟเขียวติดตัวเครื่องติดปกตินะครับพัดลมติดแต่ว่าเชื่อมไม่ได้เชื่อมแล้วสะดุดแป๊บเดียวก็ดับไฟกระพริบ ครับผมอันดับแรกอาการนี้ส่วนใหญ่ 80% จะเสียที่ตัวรีเลย์นะครับ ก็คือ ตัวนี้ ครับผมแต่เราต้องมาเช็คก่อนนะครับไล่เช็คอันดับแรกเลยว่าไฟเข้าหรือเปล่า บิดทำงานหรือเปล่า ไฟจ่ายขึ้นมาที่แผงบนหรือเปล่าไฟ 24 ลงไปเปิดรีเลย์หรือเปล่า ครับผมนี่มาสาธิตวิธีการเช็คนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องครับ ปรับย่านมิเตอร์ไปที่ DC นะครับเราจะมาวัดไฟกันว่าบิดทำงานหรือเปล่าไฟจ่ายขึ้นมาที่แผงบนหรือเปล่า ครับผมอันนี้ไฟจ่ายขึ้นมาที่แผงบนนะครับแต่ไฟจะจ่ายไม่เต็มจ่ายมาแค่250 260แล้วก็มาเช็คที่ตัวไฟ24นะครับว่าลงไปเปิดรีเลย์หรือเปล่า เหมือนกันครับตัวนี้ไฟจะจ่ายไม่เต็ม จะจ่ายอยู่ที่10 กว่า 8 โวลต์ประมาณนี้ครับเอาแล้วครับมาแล้วครับอาการไฟกระพริบ ครับผมทีนี้เรามาสาธิตวิธีการแก้ไขกันนะครับ ปิดเครื่อง ถอดแผงล่างออกมาครับ เมื่อกี้รีเลย์ออกมาครับ 4 นาทีแล้วเหรอ สำหรับบัตรกีก็ดึงออกมาได้เลยนะครับดึงออกง่ายๆเลย ครับผมอันนี้รีเลย์ที่เสียนะครับเราจะลองเช็คดูว่ามันเสียยังไง ครับภายในมันจะเป็นขดลวดนะครับตัวรีเลย์ตัวนี้เราปรับย่านมาที่ไดโอดนะครับลองมาวัดกัน ถ้ารีเลย์มันใช้ได้ขดลวดมันยังต่อกันอยู่มันจะวัดขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.3 ถึง 0.4 ลองกลับข้างดูครับ ไม่ขึ้นนะครับ นี่ลองดูรีเลย์ตัวที่ตัวใหม่นะครับตัวที่ใช้ได้ นี่นะครับค่ามันจะอยู่ที่ 0.3 0.4 ครับผมลองเปลี่ยนเข้าไปดูครับ ครับผมบัตรคีย์ก็ใส่เข้าไปตามล็อกเลยนะครับมันจะเป็นล็อกของมันอยู่แล้ว นี่ประกอบแผงเข้าไปครับ ลองเปิดเครื่องดูครับ ทีนี้เสียงดีเลย์ทำงานแล้วนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวลองมาเช็คที่ไฟแผงบนดูว่าจ่ายมาเต็มหรือยัง ครับผมอันนี้ถ้าดีเลย์ทำงานปกติไฟจะจ่ายมาเต็มนะครับอยู่ที่ประมาณ 310 ถึง 315 โวลต์นะครับ มาดูไฟ 24 ว่าจ่ายลงหรือยัง ครับผมอันนี้ก็จ่ายลงเต็มแล้วดีเลย์เปิดทำงานแล้วปกติลองเชื่อมดูครับ ครับผมนี้